Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
อรุณสวัสดิ์เช้าวันพฤหัสครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ เพื่อเป็นการทำวิดีโอให้กับพี่น้องได้ชมอย่างต่อเนื่อง ผมก็พยายามที่จะนำเอาวัตถุมงคล ของครูบาอาจารย์มาให้กับพี่น้องได้ชมอยู่ทุกวันทุกวันนะครับ วันนี้แม้กระทั่งที่ผมอยู่ต่างจังหวัดก็คืออยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับทำธุระยังไม่เสร็จนะครับ ก็ เอาวัตถุมงคลมาติดตัวมาไม่ค่อยเยอะ นะครับประมาณสัก เกือบ20 ชิ้น <laughs> นะครับประมาณนั้น ก็ เลยได้นำมีดมาให้กับพี่น้องได้ชมก่อนนะครับในวันนี้ เดี๋ยวจะ ให้ชมความ ปราณีตความเป็นธรรมชาติของมีดและจุดสังเกตที่เราจะใช้พิจารณาว่ามีดเก๊มีดแท้เป็นลักษณะเป็นอย่างไรอันเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนั้น ของเก๊เยอะมากนะครับของเก๊เยอะ บางคนนี่ตลอดทั้งชีวิตเนี่ยเก็บของไว้เต็มบ้านนะครับเก็บมีดไว้เป็น10 เล่มนะแต่ปรากฏว่า มันไม่ใช่ของที่ หลวงพ่อเดิมสร้างมานะก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับพอบางคนเอามาให้กับผมได้ชมนี่เอามาเป็นย่ามเลยอ่ะ เพราะว่าถามในไลน์นี่ผมไม่ตอบก็เอามาให้ผมชมอยู่ที่บ้านก็มีอยู่ที่ออฟฟิศก็มีปรากฏว่าเมื่อเอามาให้ชมผมก็บอก แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับเมื่อมันไม่ใช่เนี่ยก็ไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่ขาย นะครับเนื่องจากว่าเราเช่าแบบไม่รู้เช่าแบบไม่มีความชำนาญเช่าแบบวัดดวง มันไม่มีเรื่องฟุกนะครับแต่มันมีแต่เรื่องที่ จะต้องใช้ประสบการณ์เข้ามาพิจารณาเท่านั้นเรื่องฟุกนี่ เรื่องฟุกนี่สำหรับผมนี่ไม่มีนะ ผมจะต้องพิจารณาให้รอบคอบแล้วค่อยเช่านะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร086 0863529656นะครับ0863529656ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์นะครับเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดเนาะก็เอามีดขนาดไซส์สาริกามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ นี่ประมาณ3 นิ้ว เอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะนี่3 นิ้วกว่าๆนิดนึงนะครับ มีดเล่มนี้เนี่ยผมได้มาจากชาวบ้านหนองโพนะที่เขาเก็บกันมา ตั้งแต่บรรพบุรุษเลยทีเดียวนะครับเราจะสังเกตนะครับเวลาจุดสังเกตที่จะดูมีดแท้มีดเก๊เนี่ยนะ คือมีดเนี่ยอย่าพิจารณาไปใน เขาเรียกว่าพิจารณาไปแบบเดียวไม่ได้นะ มีดเนี่ยเขาเก็บมา สภาพการเก็บมันต่างกันนะ บางคนเนี่ยเก็บไว้ในตู้เซฟอย่างดีเป็นบ้านคหบดีนะครับ ไม่ได้ถูกอากาศไม่ได้ถูกฝุ่นไม่ได้ถูกละอองเลยเก็บในตู้เซฟยังไม่พอติดเก็บอยู่ในกล่องกล่องของกล่องกล่องของกล่องอีกนะครับ เรียกว่าเก็บเป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นพ่อนะรุ่นพ่อรุ่นปู่โน่นนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อของไม่โดนอากาศของไม่โดนฝุ่นของไม่ได้โดนสัมผัสเหงื่อใครเยอะเนี่ย สภาพการเก็บนี้จะเอี่ยมมากนะจะเอี่ยมมาก ถ้าเราไปเจอมีดประเภทนั้นเนี่ย เราต้องมองผ่านความเอี่ยมจนเห็นความแห้งความเก่านะครับงาไม่ได้ถูกสัมผัสเป็นอย่างไร นะครับความเก่าความแห้งผ่านไป80ปี90ปีเนี่ย เราพิจารณา มองให้ทะลุความเอี่ยมเหล่านั้นไปให้ได้นะมองให้ทะลุความเอี่ยมเหล่านั้นไปให้ได้ ให้มันจะต้องมีความแห้งปรากฏนะครับมีความแห้งปรากฏ แล้วก็จะต้องมีกรรมวิธีที่เราจะต้องพิจารณาว่าถูกต้องไหมกรรมวิธีถูกต้องไหม ศิลปะของช่างถูกต้องไหมธรรมชาติอะไรต่างๆถูกต้องไหมนะครับถึงจะเอี่ยมขนาดไหนมันก็แสดง ธรรมชาติของเขา ออกมาเหมือนกับคนเราเนี่ยนะครับผ่านอายุมา90ปีเนี่ยนะ ถึงจะไม่ได้ทำงานหนักเลยถึงจะอยู่ในห้องแอร์ตลอดถึงจะดูดี ดูแลสุขภาพดีขนาดไหนมันก็แสดงธรรมชาติออกมานั่นหนึ่งก็คือความทรุดโทรม อาจจะไม่ได้ดำกร้านเหมือนคนชาวไร่ชาวนานะครับแต่มันก็จะมีความแห้งความเหี่ยวนะครับถึงจะผิวขาวดูดีแต่งตัวดีขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยธรรมชาติมันจะปรากฏออกมาว่าเป็นคน90ปีเหมือนกัน นะครับ เป็นแบบเดียวกับพวกมีดพวกวัตถุมงคลนี่แหละผ่านมา80ปี70ปีเนี่ย นะถึงจะเก็บเอี่ยมขนาดไหนเขาก็จะแสดง ความเก่าออกมา อยู่ในความเอี่ยมนั่นแหละนะฮะแต่มีดประเภทนี้เราต้องพิจารณาให้ดีนะครับพิจารณาธรรมชาติ ของมีดที่มันไม่ได้ถูกสัมผัสพิจารณากรรมวิธีถูกต้องไหม นะครับอยู่ในยุคหลวงพ่อเดิมไหมพิจารณาช่างว่าเป็นช่างในยุคโน้นไหมนะฮะ เมื่อพิจารณารูปแบบรูปทรงศิลปะถูกต้องใช่เลยนะครับถึงไม่ได้ถูกใช้ไม่ได้ถูกสัมผัสนะครับใช่เลย แต่คนปัจจุบันนี้พิจารณาไปในทางเดียวคือจะต้องช้ำอ่ะ จะต้องช้ำจะต้องถูกเหงื่อถูกคาเรจะต้องเป็นสนิมจะต้องเป็นโอ้โหคือถ้าพิจารณาแบบนี้พลาดเลยนะ พลาดเลยนะครับเราจะพลาดของสวยนะ เหมือนเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้พิจารณาที่ความเอี่ยมอย่างเดียวนะครับโดยเฉพาะเหรียญที่ลงกระไหลทองอ่ะนะเหรียญปี2466เนี่ยนะครับประมาณ100กว่าปีเนี่ย ยิ่งเหรียญไหนมีกระไหลทองครบนะครับ รูปแบบชัดเจนถูกต้องกรรมวิธีถูกต้องนะฮะ ปั๊มขอบกระบอกเนี่ยนะครับมันมีลักษณะเป็นอย่างไรความนูนต่ำมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ตำหนิมันมีอยู่ในเหรียญพิจารณาเป็นอย่างไรส่วนเหรียญหลวงปู่สุขนั้นต้องการความสวยเห็นไหมครับคือเซียนไม่ได้มองว่าจะต้องใช้สึกใช้อะไร ยิ่งสึกยิ่งถูกยิ่งสวยยิ่งแพง นะเป็นแบบนั้นนะครับบางเหรียญเนี่ยกระไหลไม่หลุดเลยอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงประมาณ100กว่าปีกระไหลไม่หลุดนะ มันก็เกิดขึ้นอยู่กับการที่เขาเก็บมาดีนะครับ ก็มันถูกต้องทุกอย่างนะมันถูกต้องขอบกระบอกถูกต้องเป็นเหรียญปั๊มถูกต้อง เนื้อของโลหะถูกต้องนะฮะกระแสเนื้อถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับพิมพ์ทรงถูกต้องทั้งหมดเนี่ยเอกลักษณ์ถูกต้องทั้งหมดเนี่ยมันก็ตัดสินแท้ได้เลยนะ ไม่ได้อยู่ที่ความเอี่ยมนะอยู่ที่การเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นมีดเหมือนกันนะเวลาเราพิจารณาเนี่ยต้องพิจารณาแบบนั้นนะครับ แต่มีดเล่มนี้ เป็นการที่ เขาเก็บแบบชาวบ้านเมื่อเก็บแบบชาวบ้านเนี่ย โอเคละมันจะต้องถูกอากาศถูกลมถูก ฝุ่นถูกละอองเยอะนะถึงจะเก็บมา ไว้ในห้องพระก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่างาที่ถูกอากาศนานๆเนี่ยงาที่ถูกอากาศวางไว้ในพานวางไว้ในหิ้งพระเนี่ยนะครับวางไว้บนหิ้งพระเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยบ้านเขาจะเป็นสังกะสีบางบ้านเป็นหลังคาแฝกสมัยก่อน แต่พัฒนาต่อมาก็คือเป็นสังกะสีนะครับ สังกะสีก็ไม่ได้มีฟงมีฝ้าอะไรสังกะสีก็สังกะสีเพียวๆเวลาร้อนก็ร้อนจัดนะเวลาหน้าร้อนร้อนจัดเวลาแดดออกก็ร้อนจัด เวลาหนาวก็หนาวจัดเวลาฝนมาความชื้นความอะไรมันก็มี นะฮะฝุ่นละอองที่ผ่านเข้ามามันก็จับนะครับ งาที่ถูกอากาศเยอะๆถูกฝุ่นถูกละอองเยอะๆมันจะออกมาในลักษณะนี้ทั้งหมดนะครับ นี่มันจะออกมาในลักษณะนี้นะฮะธรรมชาติของงานี่เป็นงาขาวงาขาวจั๊วเลยแหละนะครับถ้ามันอยู่ในตู้เซฟอยู่ในตู้อยู่ในลังที่เก็บไว้ดีๆเนี่ย แบบนี้ไม่ปรากฏนะครับมันจะเป็นงาขาวๆเลย ถึงจะอายุเท่ากันมันก็เป็นงาขาวๆนะครับเป็นงาขาวๆแต่มันจะแสดงความแห้งมันจะแสดงศิลปะมันจะแสดงกรรมวิธีของช่าง ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเวลาเราพิจารณาให้แยกแยะนะครับแยกแยะมีดไม่ถูกใช้ สมมุติว่ามีดสร้างในปีพ.ศ. 2480 เหมือนกันนะครับ สมมุติว่ามีดอยู่ในปีพ.ศ. 2480 เหมือนกันสร้างจากช่างคนเดียวกันนี้นะ เล่มหนึ่งอยู่ในตู้เซฟอย่างดีอยู่ในลังของคหบดีนะครับ อยู่ในตู้เซฟยังไม่พออยู่ในกล่องของตู้เซฟอีกนะครับ เพราะฉะนั้นมีดแบบนี้เนี่ยผ่านมาเป็นร้อยปีก็จะเอี่ยมแต่มีด80 ปีเหมือนกันนะฮะ ถูกเก็บอยู่ในลังข้างนอก ข้างนอกมันมีอากาศเข้าได้บ้างนะครับ มีฝุ่นมีอะไรเข้าไปได้บ้าง แม้แต่มีดพ.ศ. 2480 เหมือนกัน สภาพมันก็จะต่างกันไปนิดนึง มีดพ.ศ. 2480 เหมือนกันวางไว้ข้างนอก วางไว้ข้างนอกเลยไม่ค่อยได้ถูกใช้ไม่ค่อยได้ถูกจับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสีของงาสีของโลหะโลหะอยู่ครบเห็นไหมครับไม่มีรอยขาดรอยแหว่งไม่มี รอยชำรุดเสียหายเยอะอันนี้แสดงว่าถูกวางอยู่ข้างนอกเลยนะครับวางถูกอยู่ข้างนอกแล้วมีดอีกแบบหนึ่งที่ถูกใช้ถูกพกอยู่เป็นประจำแบบนั้นก็จะขาดจะหลุด งาพวกนี้ก็จะชำรุด อยู่ในปีเดียวพศเดียวกันแต่สภาพการเก็บต่างกันเวลาพิจารณาต้องพิจารณาแยกแยะสภาพแยกแยะ ที่ไปที่มาแยกแยะการเก็บด้วยนะครับคนปัจจุบันนี้ต้องเอาไปในโซนซับโซนช้ำอย่างเดียวนะ ถ้าไม่ช้ำนี่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่นะครับเนี่ยเพราะว่าการเก็บมาเนี่ยเขาเก็บต่างกันนะครับอย่างมีดเล่มนี้ ถูกวางไว้ในบ้านถูกวางไว้ในหิ้งพระไม่ค่อยได้ใช้ ที่ไม่ค่อยได้ใช้เราจะสังเกตว่าไม่มีรอยขาดของแหม เห็นไหมครับ ไม่มีรอยขาดของแหมไม่มีรอยชำรุดของงาไม่มีรอยชำรุดของทุกวัสดุนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีดอย่างนี้เป็นมีด ต่ำกว่าปีพ.ศ. 2480 นะครับอาจจะประมาณปีพ.ศ. 2476 77 78 79 ประมาณนู้นเลยนะครับ มีด80กว่าปีเกือบ90ปีนะครับมีดแบบนี้เป็นด้ามงาฝักงาขนาดความยาวประมาณ3นิ้ว ประมาณ3นิ้วนะครับ เอาเห็นไหม ดูงาทีครับมันบ่งบอกถึงความแห้งมันบ่งบอกถึง สภาพการเก็บดูพวกเงินนี่ครับนะฮะ มีดที่ ใช้วัสดุที่ปราณีตแบบนี้นะครับเป็นมีดยุคกลางนะไม่ใช่มีดยุคปลายนะครับ เป็นมีดยุคปีพ.ศ. 2480ต่ำกว่าปีพ.ศ. 2480 นะครับมีดอย่างนี้ มีดยุคปลาย สูงขึ้นมาเลยปีพ.ศ. 2480 ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นมีดยุคกลางเห็นไหมครับทุกวัสดุนี้เป็นเงินหมดเลยไหมครับ ดูงาดูอะไรพวกนี้เห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะการวางการแห้งการร้าวเพราะถูกความร้อนเพราะถูกอากาศเพราะถูกเหงื่อถูกใครในยุครุ่นปู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ แบบนี้แหละครับที่เราเรียกว่าเป็นมีดที่ ไม่ค่อยได้ถูกใช้แต่ถูกวางนะครับไม่ค่อยได้ถูกใช้แต่ถูกวางเห็นไหมครับ ดูความปราณีตของพวกแหมเห็นไหมครับ ดูความ เนี่ยดูความแห้งของงาดูสภาพการเก็บนะครับ แสงอาจจะไม่ดีนะ นี่เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นมีดที่อยู่ในสภาพดีนะครับ เราดูความแห้งด้านในนะครับ นี่เห็นไหมครับมันจะสัมผัสกันหมดเลยนะครับธรรมชาติด้านนอกธรรมชาติด้านในเนี่ยความเก่าเสมอกันนะฮะความเก่าเสมอกัน ศิลปะของช่างแหมช่างเงินช่างทองพวกนี้เป็นช่างเงินช่างทองทางพยุหะนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยความปราณีตแบบนี้นะ นี่ดูงาอย่างนี้นะครับ มีดแบบนี้เนี่ยแท้นับหนึ่งเลยนะครับ มีดแบบนี้แท้นับหนึ่งเลยนะ และก็มีราคาแพงนะครับมีดแบบนี้ จะอยู่ใน ลังของคนที่เขามีประสบการณ์สูงเท่านั้นนะและก็มีทุนมีอะไรพวกนี้ นะครับแต่คนที่ไม่ค่อยมีความรู้เนี่ยเขาก็จะ ไม่รู้ว่าอะไรใช่ไม่ใช่ไม่รู้หลักพิจารณานะครับก็เลยไม่ได้ไปอยู่กับ คนเหล่านั้นเพราะว่ามีความกลัวเช่าไปจะไม่ใช่อย่างนู้นดังนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ยเห็นไหมครับมีดเขาดูดีดูปราณีตทุกอย่างเนี่ยครับเนี่ยมันไม่ขัดแย้งกันเลยนะ มาดูลักษณะ ธรรมชาติของเหล็กนะฮะ เห็นไหมครับ เราดูงาด้านในเนี่ยลักษณะมันคล่ำคล้ามากที่มันคล่ำคล้าพวกนี้มันก็เกิดจากสนิมใบมีด ที่ไปถูกตามผนังงาด้านในนะครับ เนี่ย เป็นลายเสมาใบโพช่างสอนนะครับมีดเล่มนี้นะครับธรรมชาติ ลึกมากนะผมไม่ได้ขัดสนิมออกเลยนะเพื่อให้ท่านได้ชม เพื่อท่านให้ชมจะได้ชมธรรมชาติที่ เหล็กมันไม่ได้ถูกขัดไม่ได้ถูกอะไรมานี่เห็นไหมครับเนี่ย ดูร่องสิวดูศิลปะของช่างดูธรรมชาติของเหล็ก นะฮะ สนิมปกคลุมเต็มเลยนะเนื่องจากเกิดจากความชื้นที่มันอยู่ในงานั่นแหละนะครับ ความชื้นที่มันอยู่ในงาเห็นไหมครับ นี่ลักษณะมีดที่เป็นมีดที่ดูง่าย ดูลักษณะกันมีดนะครับดูลักษณะสนิมบริเวณกันมีดเป็นสนิมชุดเดียวกันเลยเห็นไหมครับเลยมาบริเวณนี้เห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะสนิมชุดเดียวกันเนี่ยใบมีดกับ ใบมีดกับด้ามนี่เป็นชุดเดียวกันอย่างเนี้ย ไม่ใช่มีดผสมมาไม่ใช่ลูกผสมนะครับ เป็นของคู่ตัวดั้งเดิมมีดอย่างนี้จึงถือว่า เป็นมีดที่ดูง่ายสบายตานะ นี่เห็นไหมครับดูด้ามดูโลหะดูเงินเกรดสูงๆนี่เห็นไหมครับ ที่เหน็บนี่เป็นเงินแหมก็เป็นเงินเป็นนาคนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ต้องเป็นนาคนะครับเป็นนาคแต่อันเนี้ยนาคมันเก่ามากมันก็เลย ออกดำๆแต่ด้านในมันเป็นสีนาคเห็นไหมครับ ระหว่างนาคกับทองแดงแยกกันให้ออกนะครับทองแดงนี่เก๊เลยนะถ้าบอกว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนี่ทองแดงเก๊เลยนะเนี่ยไอแหวนตรงเนี้ยนะครับ เส้นลวดเส้นแหมพวกนี้ต้องเป็นเงินหรือเป็นทองคำเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นทองเหลืองทองแดงตีเก๊นะครับ ถ้าบอกว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนี่เก๊ถ้าบอกเป็นมีดของ พระคณาจารย์ยุคหลังอันนั้นอาจจะเป็นไปได้นะครับต้องพิจารณาความเรียบร้อยของมีดอีกทีหนึ่งนะ นี่เห็นไหมครับ มีดแบบนี้นะครับ ท่านควรจะ ถ้าจะเช่าเนี่ย ท่านก็ต้องพิจารณาแบบรอบคอบอย่างที่ว่าแล้วก็ต้องแยกสภาพแยก สภาวะการเก็บนะครับวิธีการเก็บของเขาอะนะครับเราจะสังเกตได้จาก ลักษณะภายนอกของมีดเนี่ยเขาเก็บมาอย่างไรเราจะรู้นะครับเราจะรู้ เก็บมาแบบไม่ได้ใช้เลยเก็บมาใช้บ้างเก็บมาแบบ ถูกวางไว้นะครับไม่ค่อยได้สัมผัส นะใช้อย่างโชคโชนอะไรพวกนี้มันจะสภาพมันจะบอกนะครับสภาพมันจะบอกเราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าการเก็บของเขาเป็นอย่างไรมันจะนำไปสู่การพิจารณานะครับแยกแยะสภาพและเราจะทำให้เราไม่พลาดไม่ว่าจะมีดเอี่ยมหรือไม่เอี่ยมขนาดไหนมันจะไม่พลาดนะครับ นี่ โดยลักษณะลายมือของช่างเนี่ยสำคัญนะครับมันสำคัญทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดนะครับเนี่ยลายมือของช่างเนี่ยเหมือนกันนะครับ ลายมือของช่างเนี่ยเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ มีแต่ใบมีดมาอย่างเดียวก็รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ แต่ที่เราพิจารณาโดยรวมทั้งหมดเนี่ยพิจารณาศิลปะของ พวกแหมพวกการเหลาด้ามเหลาฝักอะไรพวกนี้พวกเกรดของโลหะอะไรพวกนี้มันเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเก๊แท้โดยรวมทั้งหมดว่ามีดไม่ได้ถูกยำมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีดเล่มนี้เล่มเล็กนะเล่มเล็กนะครับนี่ขนาดนิ้ว ขนาดไม่ถึงนิ้วกลางผมด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับเล็กๆอย่างนี้นะครับ ก็เลยเอามาให้กับพี่น้อง ได้ชมนะครับนี่ มีดสภาพ สวยงามมากนะครับ พอมาต่างจังหวัดก็ต้องเอามีดด้ามเล็กๆมาติดตัวมาด้วยนะครับ นี่ผมไปที่ไหนนี่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ก็จะติดตัวไปหลายชิ้นนะครับ เห็นไหมครับสวยงามนะครับสวยงามนี่ ทำวิดีโอในรีสอร์ทนะครับเพราะฉะนั้นแสงเสริงเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะ ทำวิดีโอในรีสอร์ทนะครับประมาณนี้ พี่น้องครับ พี่น้องท่านใดถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นะสำหรับพี่น้องท่านใหม่ๆนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาให้กับพี่น้องได้ชมอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะถ้าพี่น้องที่เข้ามาชมผมอยู่เป็นประจำนะครับถ้าคิด ว่าอยากจะรู้จักกับผมอยากจะพูดคุยอยากจะแชร์ประสบการณ์อยากจะเล่าเรื่องราวอะไรให้ผมฟังนี่เป็นประโยชน์มากนะครับจะเป็นประโยชน์มาก เมื่อวานนี้ก็เจอตระกูลเก่าแก่ตระกูลหนึ่งนะครับที่อยู่ทางวังมหากรอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เขาก็เล่าเรื่อง พระวัดพนมลอก ตั้งแต่ในสมัยรุ่นปู่ รุ่นย่า รุ่นปู่รุ่นย่าของเขานะรับพระกู่พนมลอกนี้มาจากมือหลวงพ่อคล้ายในยุคนู้นนะฮะปู่ย่าเขาเสียไปนานแล้วเสียไปประมาณ 30-40 ปีแล้วครับ ตอนนี้แม่ก็อายุประมาณ 88 ปี ย่ามอบให้ตอนที่คุณแม่แต่งงานก็ประมาณ 70 ปีก่อนนู้น นะประมาณ 70 ปีก่อนนู้น ก็ต้องบอกว่า เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์คนนี้แหละนะฮะเป็นเนี่ยเขาโทรมาเล่าให้ผมฟังผมเล่า ผมฟังไปเนี่ยใช่เป็นคนทางวังมหากรเป็นคนทางอำเภอท่าตะโกจริงๆนะครับแล้วเขาก็ถ่ายรูป ของวัดพนมรอกที่เขาได้รับแจกมาตั้งแต่สมัยรุ่นหลวงพ่อคล้ายประมาณ70 ปีก่อนแล้วตกทอดมาเยอะนะครับก็เล่าเรื่องราวอะไรเยอะอันนี้ผมจะสัมภาษณ์ผมถือว่าผมโชคดีเลยนะถ้าเจอคนนี้นะครับ เจอคนนี้ถือว่าโชคดีเลยเพราะเราจะได้อนุรักษ์ กรุวัดพนมรอกไว้นะครับอันนี้เป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่อยากจะพูดคุยกับผมเล่าเรื่องราวอะไรให้ผมฟังอย่างเงี้ยเป็นประโยชน์เลย ผมจะได้เผยแพร่และก็อนุรักษ์พระที่พวกเซียนเขาพยายามจะยัดความเก๊ให้เนี่ยนะแต่ผมไปดูแล้วไม่ใช่พระเก๊แน่นอนนะครับผมเก็บไว้ ถ้าพูดจริงๆนะผมเก็บไว้เกิน 300,000 นะ300,000 400,000 นะผมเก็บไว้นะผมไปวันแรกนี่หลังจากกรูแตกได้ประมาณ 2-3 วันเนี่ยนะครับผมก็ไปเช่ามา 180,000 แล้วนะครับแล้วผมก็ไปเช่ามาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็น งบประมาณ 300,000 กว่าบาท 300,000 หรือ 400,000 นะในการเช่ามานะครับ โอเค มันจะออกนอกเรื่อง โอเคครับพี่น้องวันนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดนะผมว่าจะเดินทางกลับ วันนี้แหละครับว่าจะเดินทางกลับไปที่จังหวัดกำแพงเพชรวันนี้แหละ หลังจากทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ช่วงเช้าๆก็เลยมาทำวิดีโอให้ท่านได้ชมเกี่ยวกับเรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิมเป็นประเภทมีดสาริกานะครับน่าจะมีประโยชน์มั่งไม่มากก็น้อยแหละนะครับแต่ถ้าตั้งใจฟังประโยชน์จริงๆนะเพราะว่าวัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมเนี่ยแท้ตาเปล่าเลยนะครับ ถ้าคนมีประสบการณ์ในการดูมีดสูงๆเนี่ย ยังไม่ชักด้ามออกมายังไม่ได้ชักใบมีดออกมาดูข้างนอกมันก็ใช่แล้วนะไปลุ้นกันด้านในเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับพบกับผมวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบารมีหลวงพ่อปกป้องคุ้มครองพี่น้องให้เจริญรุ่งเรืองทุกๆท่านนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।